ตอนนี้ก็ถึงช่วงต่อตัวเสาแล้ว เสา โตก็กระเดิบกระเดิบขึ้นไปแล้ว ทางด้านการเททองหล่อพระช่วงสุดท้ายก็ใกล้จะสมบูรณ์แล้ว ใกล้เวลาจะสมบูรณ์แล้ว สองเท่าสายไฟ
ขณะนี้การเททองหล่อพระปางลีลาได้สำเร็จลงเรียบร้อยแล้ว ขอโมทนากับญาติโยม
ท่านี้ไม่จำไปใช้เด็ดขาด
เดี๋ยวสีส้มมันน่ะไปเลยใกล้ๆน่ะ
เออถ่ายแล้ว
น่ะนั่นน่ะเล็งได้ ยาวยายเจี๊ยบยายยายโออะไรน่ะสามคนน่ะ
มาก อ้าวแรงเลย
ใครเล็ง เราก็มองดูยาวโอเจี๊ยบเล็งเลยสามคนยาวโอเจี๊ยบ
พี่ดาจับแล้วนี่ป่ะ
เหรอ เฮ้ยรถขับมาที่บ้านรถไม่รู้
เอารถมาอยู่แล้วบ้านเราไม่ได้ได้
ที่ไหน
ห้าโมงจะไปรอรถก็ห้าโมงพอดี
ที่ไหน ที่ไหน
ไปไปถึงนู่นห้าโมงครึ่ง ถึงไปถึงอะไรวะ
ทันถมเถเลยเลยที่ไหน
แต่มันมืดอะเข้าดูดูเลย
เจ้าภาพ คณะโยมนพพร เครื่องบวงสรวง พิธี หล่อพระ ปางลีลา สูงหกเมตร เป็นเนื้อทองเหลือง น้ำหนักสองตันครึ่ง
พิธีการ เททองหล่อพระ องค์ที่เราเทเสร็จลงไปนะบัดนี้ ได้ชื่อว่า พระพุทธรูปปางพุทธลีลา องค์นี้ จะประดิษฐาน บนมุขพระธาตุ ในด้านทิศทักษิณคือด้านทิศใต้ หรือทางทิศที่เราเดินเข้าพระธาตุนั่นเอง เห็นสวรรค์นรก เห็นแก่กันและกันด้วยตาดิบๆนี่ด้วยพุทธาอภินิหารของพระพุทธเจ้าโยมทั้งหลายได้มาร่วมกัน ในพิธีการเททองหล่อพระใหญ่ครั้งนี้อีกหนึ่งครั้ง ร่วมกัน ดังนั้นวันนี้เราได้ประกอบพิธีบุญใหญ่ เกิดขึ้นแล้วในชีวิตณวัดเกตุมของเรา
หาวแล้วหาวแล้วไม่ได้ใส่ฟิล์มหรอก
ก่อนอื่นที่เราจะได้จากนี้ และก็มีเหตุผลเด็ดขาด ว่าจะขอสร้างกุศลบารมี ในพิธีการหล่อพระเป็นเจ้าภาพหล่อพระใหญ่เนี่ยพร้อมด้วยหลวงพ่อ เกตุมของเราด้วย คณะเราชาวเกตุมทั้งหมด
ล็อกด้วยล็อกด้วย
จึงอดปลื้มปิติในชีวิตจิตใจ ของคณะเจ้าภาพ ในครั้งนี้ไม่ได้ เพราะว่าเป็นกุศลขั้นโอฬารและถาวรมั่นคงคู่อยู่กับพระศาสนาและองค์พระบรมธาตุเจ้าภาพจะเกิดอยู่ในภพไหนชาติไหนแม้เกิดในภพชาติแห่งเป็นมนุษย์ก็มีแต่ความสุขเกิดอยู่ในเทวดาก็รุ่งเรืองด้วย บุญญาธิการ เกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดใน ขอบเขตของเจ้าฟ้าพญาสัตว์ นี่ในฐานะเจ้าภาพ ผู้ใดที่เป็นส่วนร่วมก็ได้ถือว่าอธิษฐานจิตไว้แรงมากก็มีส่วนได้เป็น อริยสมบัติสมปรารถนาถึงมรรคถึงผลถึงนิพพาน ได้ด้วยกัน เพราะว่าศรัทธาตัวนี้เป็นเจตนา รวบรวมไว้ซึ่งบุญกุศลชั้นสูงสุด บัดนี้พิธีการต่างๆของเราได้สำเร็จลุล่วงสมปรารถนาแล้วก็จะพาญาติโยมทั้งหลายนำกรวดน้ำแผ่กุศลผลบุญ อุทิศ ผล บุญทั้งหมดนี้ จะแผ่ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเรา ผู้ริเริ่มดำเนินงาน ดำเนิน ความคิด ให้การหล่อพระ สี่ทิศบังเกิดขึ้นและสี่องค์นี้แต่ละองค์เนี่ยที่เราเห็นเห็นเนี่ยนะนึกว่าเมื่อเห็นเนี่ยเป็นองค์เอ่อเป็นท่อนเตี้ยๆแต่ว่าถ้าต่อขึ้นไปแล้วเนี่ยตามท่อนเป็นหนึ่ง พอถอดแบบถอดอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะต่อเป็นองค์ขึ้นไปสูงถึงหกเมตรหกเมตรนี่เท่ากับสามวา สามวาทีเดียวสูงมาก แล้วก็ใหญ่โต สวยงาม เจ้าภาพยินดีที่จะปิดทองทั้งองค์ใครจะร่วมอีกก็ได้มีบุญกุศลที่ คุณพรจะเปิดทางสวรรค์ ทางมรรคผล ที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานนี้หลังจากนำองค์พระพุทธเจ้าขึ้นประดิษฐานบนซุ้ม ก็จะปิดทองถวายท่านทั้งองค์ทั้งสี่องค์อีกด้วย จึงเป็นเจตนาที่เรียกว่าสูงสุด ว่าชีวิตนี้อะไรอะไรในโลกนี้ไม่ประเสริฐเท่าบุญอีกแล้ว ไม่ประเสริฐเท่าใจที่เห็นแล้วซึ่งบุญ ปรากฏเฉพาะหน้าเฉพาะใจอยู่แล้วก็ เป็นที่น่าอนุโมทนาเมื่อพวกเราทั้งหลายได้มีโอกาสมาร่วมกันในฐานะเช่นนี้เป็นโอกาสที่หายากวันข้างหน้ามันมองไม่เห็น ขณะนี้เวลานี้เป็นเวลาที่เราเห็นแล้วซึ่งบุญ เราได้ก่อกรรมทำความดีเราได้ ทำสำเร็จ เป็นที่น่าปลื้มปิติใจ ฉะนั้นหลวงพ่อของเราเทพยดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ณ ที่ใด ท่านรู้หรือแล้วก็คงจะอนุโมทนาสาธุการร่วมในพิธีครั้ง โดยทั่วถึงกัน ฉะนั้น เริ่มตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราพระและเณรทุกรูป เราและญาติโยมทุกคนนะเจ้าภาพก็ด้วย ให้ตั้งจิตอธิษฐาน กรวดน้ำแผ่กุศลผลบุญของเราให้กว้างใหญ่ไพศาลไปในที่สุดในในญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายเทพยดาอินทร์พรหมยมยักษ์ อยู่ณ บุญของพวกเราที่ทำร่วมกันในครั้งนี้ขอให้เป็น พระวะปัจจัยน้อมนำส่งให้เราถึงซึ่งมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่ง ถึงซึ่งความสำเร็จตามที่เราปรารถนาของเราไว้ สืบต่อไป เดี๋ยวน้ำแปลนะน้ำแปล น้ำแปลใครว่าไม่ได้ก็อธิษฐานใจสั้นๆเอาก็ได้นะ ฐานใจใครว่าได้ก็ว่าไปพร้อมๆกัน อิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเทอิเมสังสัพพะสัตตาเทวามานุสานังยาวะจีวันจุติจุตังอรหังจุติสินิวาจาวะพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าทำเท้าถึงใจพระอินทร์ ลายเจ้าทำเท้าสนายตัวตาทางใจตามบุญในทานตัวน้ำจะจะแผ่ คิดอธิษฐานแผ่กุศลไปผ่านเบื้องบนทุกชั้นวิมานชั้นใจลงไป ด้านนอกถอดจากกองวานครูอาจารย์บิดามารดาญาติวงศ์พงศาตัว ไปเจ้าไปเจ้าคุณมาลี ที่ มานันมานันมันมีฤทธิ์มี พุทธมา สุขังเขตองนี้ แดนไทย รู้ เขตผู้ ไป ท้าวเวสสุวรรณพระ เจ้าพันปีใหญ่กวด ทั่วทุกเทวา ให้ใช้บริสุทธิ์ใน สัพเพสัตตา สุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัตว์ทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย พ้นจากอันตรายทั้งปวงเถิด ตั้งจิตอธิษฐานหนึ่งนาทีถวายกุศลแด่หลวงพ่อเรา